สวัสดีจ้า วันนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน วันนี้ไม่มีแขก ตีหนึ่ง พี่ต้องลงคลิป เข้าช่องพี่รันนะจ๊ะ ラン夢 ถ้าไม่ลงเดี๋ยวมันก็จะปิดการมองเห็น ฝากช่วยไปดูด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ จะลงคลิป ถ้าได้ขึ้นไลฟ์พี่ก็จะขึ้น โอ้วันนี้เพชรใครเพชรชาวดินก็ติดหนึ่งมาแรง แล้วก็ แล้วก็เอ่อคายอ้อก็ทะลุ ทะลุเจ็ดสิบล้าน ร้อยล้านไม่ไกลเกินเอื้อมเนาะ ให้กำลังให้กำลังใจน้องโจ ให้กำลังใจลูกสาว วันนี้ลูกสาวก็กลับศรีสะเกษเพราะพรุ่งนี้ลูกสาวจะไปช่วย น่าจะซื้อ น่าจะไปช่วยเหลือ เอ่อ หมู่บ้านที่เขามีผลกระทบกับ เอ่อ ที่ชายแดนมีปัญหากันตอนนี้สู้ตอนมีปัญหาสู้รบกันตอนนี้อ่ะ พี่รันว่าให้ลูกสาวเดินทางปลอดภัยนะ ดูแลตัวเองด้วย แล้วลูกสาวก็ไปทำกับข้าว น้องโจกไปผัดทำกับข้าวแจก ศูนย์อพยพ น่าจะใช่นะพี่รันว่า ที่ทุกคนอพยพมาอพยพ เอ่อ ที่สี่สี่สี่จังหวัดอะที่เจอ เออประประประสบ ประสบประสบภัยอะที่ทหารปะทะทหารเขมรปะทะกับทหารไทยอะก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารทุกคนนะคะ หน่วยหน่วยทหารกล้าทุกท่านทุกนาย ขอให้พระคุ้มครอง นี่แหละ พี่รันว่า ยุคนี้สมัยนี้พี่รันว่ามันไม่น่าจะมีนะ มันไม่น่าจะมีสงครามนะเขมรนี่มันจริง ๆ เลย เอามันให้ราบเลย เออ สงสาร ประเทศมันผู้บังคับบัญชามัน เออมันกินบ้านกินเมืองอ่ะ มันกินคนอ่ะ ให้กำลังใจทุกท่านเลย แล้วก็ ผลกระทบมันหนังอ่ะเกี่ยวกับโอ้โหนะ หนังลูกสาวอ่ะภาพยนตร์คายอ้อ หนังของน้องโจอ่ะ มันจะมีผลกระทบหรือเปล่า ในตัวเมืองมันคงไม่เออ มันคงยิงไม่เออมันคงไม่ถล่มมาถึงในตัวเมืองหรอกพี่รันว่านะ ก็คงไม่มีผลกระทบกับหนังคายอ้อ หนังของลูกสาว เออหนังน้องโจคายอ้อพันพันล้าน ร้อยล้านไม่ไกลเกินเอื้อม ไปให้กำลังใจกันเยอะๆ พรุ่งนี้ลูกสาวก็ไปให้กำลังใจที่บ้านตัวเองจังหวัดศรีสะเกษ อืม ขอบคุณทุกกำลังใจนะ พี่รันไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ให้พี่รันเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อน ช่อง เนี่ย ก็จะเอาลงช่องพี่รันอาจารย์รังยูเมะนี่แหละ ช่วยดูด้วยเพื่อให้เปิดการมองเห็น แต่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ เพราะเดี๋ยวถ้าขึ้นไลฟ์เดี๋ยว พี่รันกลัวว่าถ้าพี่รันขึ้นไลฟ์แล้วมันจะมีปัญหา อืม พี่รันพี่รันก็อยากจะทิ้งช่องนี้นะ ไปเริ่มต้นช่องใหม่แล้วพี่รันก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยด้วย เหนื่อย เหนื่อยที่ต้องไปขึ้นใหม่เออ แต่ก็ถ้ายังไงก็ ถ้าเด้งไปช่องไหนขึ้น เวลาช่องไหนขึ้น เวลามันเด้งไปก็เข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะๆ แล้วช่วยไปดูหนังคายอ้อ ช่วยไปให้กำลังใจลูกสาว ช่วยกันไปให้กำลังใจน้องโจ กันเยอะๆ อันนี้พี่รันก็ ตอนนี้พี่รันก็ ขึ้นคุยขึ้นไลฟ์ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ ก็ฝากช่วยดูคลิปด้วย อุ๋งอิงยืนหนึ่ง แอดพี่รันนะจ๊ะ อย่าลืมไปช่วยกดติดตามด้วยนะคะ อยากให้ ที่ลงคลิปนี้ก็เพื่อให้ช่องเปิดการมองเห็นนะ ลูกสาวสายบุญสายทาน อุ๋งอิง แล้วก็พ่อโจ แล้วก็อุ๋งอิงเล่นกับน้อง YouTube น่ารักมาก อุ๋งอิงเล่นกับน้อง YouTube น้อง YouTube ตบมือ ตบมือเป็นแล้วนะ แล้วก็ทำปากจูเป็นด้วย แล้วก็แม่หน่อย เออเขาอยู่กับแม่หน่อย เขาก็เล่นกันน่ะเขาเล่นกับแม่หน่อย แล้วก็ตบมือ ตบมือ ตบมือ แล้วน่ารักมากน้อง YouTube เป็นเด็กอะไรก็เด็กอะไรก็ไม่น่ารัก อ้วนจ้ำม่ำเลยนะ เป็นเด็กน่ารักอ่ะ สุดยอดมากเลย โอ้โหอลัง แล้วก็ หนัง โอ้นี่แหละ เป็นห่วงหนัง เป็นห่วงหนังน้องโจเนี่ยแหละ ไอ้มันจะทะลุจะทะลุร้อยล้าน มันก็เกิดสงครามนี่ไง เออ ชาวมุมชาวเมือง ที่ไหนมันจะมีกระจิตกระใจไปดูหนังวะ เออ ไม่รันว่า ใครจะมีกระจิตกระใจไปดูหนัง ใช่ไหม หนังน้องหนังหนังโจเนี่ยจะจะทะลุร้อยล้าน ในกรุงเทพก็คงจะ พี่รันในกรุงเทพก็คงจะดูกันตามปกตินี่แหละ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆ ไปดูกันเยอะๆ แล้วก็ลูกสาวก็ใกล้จะเปิดวงแล้วนะ ใกล้จะเปิดวงแล้วก็อู้ย เออ เลข เลขที่ลูกสาวให้ เอ่อพ่อกรรชัย ไม่รู้สิวันนี้ไม่รู้เขาบอกว่ามันออกออกลาวไม่รู้ออกหรือเปล่าแต่งวดที่แล้วมันออก โอ้วันจันทร์น่ะ ถูกกันถล่มทลาย หวย หวยลาว ถูกกันเยอะมาก แล้วก็มาลัยลูกสาวก็ เปิดวงก็เห็นเขาบอกได้เจ็ดหมื่นตอนนี้ก็น่าจะทะลุแสนแล้วนะ เปิดวงมาลัยลูกสาวอะน่าจะทะลุแสนนะพี่รันว่านะ อืม เดินคุยไป น้องน้องกัญชัยก็จะขึ้นขึ้นทุกวันน่ะน้องกัญชัยขึ้นทุกวันน่ะ ก็ขึ้นไลฟ์มาลัยลูกสาวตอนวันเปิดวง ก็ขอให้ถูกหวยด้วยเบอร์กันนะ แม่รันมันเราไม่ได้เล่นหวยลาว หวยไทยแม่รันก็ไม่ได้เล่นหยุดเล่นแล้วล่ะจ้ะ เพราะอะไรรู้ไหมมันไม่ถูก มันถูกกินมาตลอด และอีกอย่างเงินเยนของประเทศญี่ปุ่นมันมันลงด้วย อืม เราก็เลยเลี่ยงที่จะหยุดหยุดเล่นก่อนนะ ก็ขอให้ทุกทุกคนปังๆเฮงๆแล้วก็ หมอกควันดูสิ อืม เยอะมาก นี่ บ้าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปให้กำลังใจ แล้วก็ลูกสาวสาธุบุญกับลูกสาวด้วย ลูกสาวก็พรุ่งนี้ลูกสาวกลับศรีสะเกษแล้วก็ ไปให้กำลังใจ กับ เอ่อ ชาวบ้านที่เจอ ที่เจอ อันนั้นแหละสงครามอืมที่อพยพมาแล้วลูกสาวจะไปทำกับข้าว ขอสาธุบุญกับลูกสาวด้วยขอสาธุบุญกับพ่อเอกแม่หน่อยครอบครัวทีมงานสาวน้อยด้วยขอให้ปังๆพันล้าน ขอให้หนังและกระแสเพลงลูกสาวเพชรชาวดินต่อเนื่องกระแสแรงต่อเนื่องนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะฝากดูคลิปด้วยขอบคุณมากจ้า